ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4533087 นะครับพี่หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-4533087 นะครับทุกรายการเนี่ยมีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับพี่ก็วันนี้เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นแผ่นกระดานชนวนเก่าโบราณแบบนี้นะครับแล้วก็ มีรอยจานนะครับรอบๆนะพี่นะจานเนี่ยเป็นจานอักขระ เก่านะครับแล้วเขียนเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณตรงกลางนะครับแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นทางสายวัดสุทัศน์หรือเปล่านะครับไม่ทราบ สายเหมือนกันนะพี่นะไม่ทราบสายไม่ทราบสำนักเหมือนกันนะครับแต่ได้เก่านะครับแล้วเดิมๆแบบนี้ด้วยพี่ นี่นะครับสวยงามนะครับนี่ บางๆแบบนี้นะครับสำหรับแผ่นกระดานชนวนนะครับนี่แล้วดูความเก่านะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะได้มาเดิมๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ยเป็นรอยจานมือนะครับ สวยงามนะครับพี่แผ่นกระดานชนวนแผ่นนี้นะครับสวยงามนะครับก็ ผมขอแบ่งปันนะครับเอา 1,000 บาทนะครับแผ่นนี้เอา 1,000 บาทนะครับสำหรับรายการที่1ต่อมารายการที่2นะครับเป็นพระกิ่งปาวเรศนะครับองค์นี้เป็นกิ่งปาวเรศนะครับเนื้อนวโลหะนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่แล้วดูด้านใต้ฐานนะครับเป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆก้นถ้วยนะครับคล้ายๆก้นถ้วยนะครับอันนี้ออกที่วัดบวรนะครับ24 กว่านะครับมีโค้ดตอกแบบนี้นะครับองค์พระสวยเก่านะครับนี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นรอยการ ตกแต่งนะครับขององค์พระนะครับการเกลาการ ใช้เครื่องมือช่างเก่าโบราณนะครับแต่ง เม็ดบงเม็ดบัวนะครับต่างๆทำให้พระเนี่ย มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับพระกิ่งปวเรศนะครับวัดบวรองค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับขอ 1,000 บาทนะครับสวยๆเลยพี่องค์นี้นะครับ กริ่งดังดีนะพี่นะกริ่งดังดีรายการที่2นะครับต่อมารายการที่3นะครับจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ2460นะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเก่าโบราณนะครับเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะไม่ได้ใช้เลยแล้วดูอักขระรายยันนะครับเห็นไหมการปั๊มเนี่ยตัวหนังสือคมชัดแบบนี้นะครับเดิมๆเลยพี่เห็นไหมสวยงามนะครับ เหรียญนี้เนี่ยสวยงามดีเลยนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ แล้วพลิกมาดูด้านหน้านะครับเห็นไหมเนี่ยความคมชัดนะครับอักขระรอยลายยันนะครับเห็นไหมเนี่ยดูตัวหนังสือนะครับแล้วดูตะแกรงนะครับนี่เห็นไหม ตะแกรงเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมเดิมๆเลยพี่เมืองฉะเชิงเทรานะครับเมืองฉะเชิงเทรา 2460นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยพี่สวยๆเลยนะครับนี่ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ เงินแท้ๆนะครับเอาไป 3,200 บาทนะครับเอา 3,200 บาทนะครับนี่แบบนี้นานๆเจอนะครับนานๆเจอต่อมารายการที่4นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่พระสวยเนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังกระดานแบบว่าปาดเป็นคลื่นๆนะครับปาดเป็นคลื่นๆแล้วดูมวลสารนะครับนี่เห็นไหม ความเก่านะครับเนื้อเนี่ยหนึกๆเลยพี่เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มนะครับเก่าสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับสำหรับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เดิมๆแบบนี้นะครับสวยงามชัดเจนดีนะครับสวยงามชัดเจนดีนะครับก็แบบนี้เนี่ยผมแบ่งปันนะครับเอาไป500 บาทแล้วกันเอา500 บาทแล้วกันพี่สำหรับสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ดูเนื้อนะครับดูมวลสารนะครับนี่เห็นไหมเนื้อเนี่ยพี่ดูดิมวลสารจัดนะครับมวลสารจัดสวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับก็เอาไป500 บาทนะครับวัดระฆังรายการที่4นะครับนี่หลังเป็นหลังกระดานแบบนี้นะครับหรือว่าหลังกาบหมากนะพี่นะ ต่อมารายการที่5นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำ05นะครับองค์นี้สภาพใช้หน่อยนะครับเลี่ยมจับเก่าโบราณนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบๆนะครับพระใช้ช้ำๆนะพี่นะพระใช้ช้ำๆนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่า คลาสสิกมากนะครับนี่ ดูนะครับตามซอกนะครับมีร่องรอยคราบตะกัน คราบเหงื่อจากการใช้นะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับตามทรงตามซอกนะพี่นะนี่เห็นไหม ดูด้านข้างนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมหลังเนี่ยเป็นหลังเรียบๆแบบนี้เลยพี่ หลังเป็นหลังเรียบๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามดีนะครับสวยงามดีนะครับนี่เห็นไหม โหเดิมๆนะครับก็ องค์นี้เนี่ยผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับจับขอบ เก่าโบราณนะครับเอา600ต่อมารายการที่6นะครับเป็นพระปิดตาไม้ค้ำเกวียนนะครับหลวงปู่จีนนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระเก่านะครับเดิมๆนะพี่นะเนื้อผงคุกลัก ดูเนื้อหานะครับความเก่าสวยงามชัดเจนนะครับพี่ความเก่าสวยงามชัดเจนนะครับแบบนี้เลยพี่แล้วดูด้านหน้านะครับแล้วดูด้านหน้านะครับพี่เห็นไหมนี่ดูนะครับร่องรอยนะครับเขาเรียกว่า ความเก่านะครับเห็นไหม สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะ นี่นะพี่นะเดิมๆเลยพี่สวยงามมากนะครับเนื้อเก่าแห้งนะครับมีคราบลักเก่านะครับเดิมๆนะครับพี่สำหรับพระปิดตาไม้ค้ำเกวียนนะครับหลวงปู่จีนท่าราชนะครับองค์นี้เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 2521 นะครับเลี่ยมจับขอบเงินหนาๆแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันหนุมานนะครับ สวยๆนะพี่นะเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญนี้เอา 1,800 บาทนะครับ เอา 1,800 บาทนะครับเผื่อพี่ๆ FC นะครับสนใจก็จะได้เช่าหาบูชากันไปเลยนะครับ เหรียญนี้สวยงามนะครับยันเย็นคมชัดหมดนะครับ แล้วดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหมเม็ดตาดำนะครับจมูกโด่งๆนะครับนี่มีรอยเข็มฉีดยาบริเวณตรง หัวไหล่นะครับนี่เห็นไหมเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนนะพี่เหรียญสวยเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จัดไป 1,800 บาทนะครับ เดิมๆจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ ต่อมารายการที่8นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าพระ กริ่งนะครับไพลีพินาศนะครับออกที่วัดบวรวรวิหารนะครับ2495นะครับ วัดบวรนะพี่นะแล้วดูกระแสโลหะนะครับนี่ กระแสโลหะเก่าๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมเดิมๆนะครับนี่ เดิมๆเลยพี่นี่ดูนะครับหน้าตาของหลวงพ่อท่านนะครับนี่จมูกโด่งๆนะครับ แล้วดูนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีร่องรอยการอุดกริ่งนะครับอุดกริ่งแบบนี้นะครับอันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ2495นะครับ2495พระองค์นี้สวยมากนะครับเอา600 บาทนะกัน600 บาทนะพี่ได้พระสวยๆโลหะเก่าๆเนี่ยแบบนี้พี่ดูดิเห็นไหม600 บาทนะครับเดิมๆนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยพี่ กริ่งดังนะครับกริ่งดังนะครับรายการที่8ต่อมารายการที่9นะครับจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับปี 2517นะครับอายุ 95 ปีของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้ผิวไฟแดงๆนะพี่นะเหรียญนี้ผิวไฟแดงๆเป็นเหรียญ ที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับวัดละหารไร่ระยองนะครับ แล้วดูนะครับพี่เห็นไหม ที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ นี่นะพี่นะ เดิมๆพี่ เหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม2517นะครับปีพศนะครับ จมูกโด่งๆแบบนี้นะพี่นะแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหเหรียญสวยงามมากนะครับ เหรียญสวยงามมากนะครับอายุ95ปีนะครับเป็นเหรียญอายุ95ปีนะครับนี่เห็นไหม สวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเอา600 บาทนะครับ600 บาท ต่อมารายการที่10นะครับจะเป็น เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟองค์นี้เป็นโค้ดตัวนะนะครับจะมีโค้ดนะแล้วก็โค้ดอุนะครับนี่ตามซอกนะครับของตัวโค้ดที่ตอกเนี่ยเป็นเส้นเสี้ยนขนแมวเลยนะพี่นะ ดูหน้าตาขององค์พระนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับพี่เห็นไหม นี่นะครับอักขระรอยลายยันการปั๊มเนี่ยชัดเจนนะครับคมชัด นะครับพี่เป็นเหรียญเสมา8รอบเนื้อทองแดงนะครับนี่ผิวไฟอยู่เลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเอา600บาทนะครับ600บาท ต่อมารายการที่11นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับลงยาลายธงชาตินะครับแบบนี้เป็นเหรียญ เลี่ยมเงินนะครับหนาๆนะพี่นะเลี่ยมเงินหนาๆนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยจะมีรอยจานนะจะมีรอยจานนะครับนี่ เห็นไหมเป็นจานตัวยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับจะเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับนี่นะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ แล้วดูนะครับแล้วดูนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม การลงยานะครับอักขระรอยลายยันต่างๆนะครับพี่เห็นไหมเดิมๆสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับแล้วเลี่ยมเงินหนาๆด้วยนะพี่นะสำหรับเหรียญ เนื้อเงินลงยานะครับหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้เป็นหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอา 2,500 บาทนะครับองค์นี้เอา 2,500 บาทนะเนื้อเงินเลี่ยมเงินแท้นะครับต่อมารายการที่12นะครับจะเป็นนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับเป็นพิมพ์ เข่าตรงหรือว่าแข้งตรงนะครับพี่นี่ดูความเก่าก่อนพี่ ดูความเก่าก่อนนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหม นี่ดูกระแสนะครับความเก่านะครับพี่ดูกระแสความเก่านะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหม โหชัดเจนนะครับแล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหม ดูนะครับเม็ดกรวดกองกรวดแร่ต่างๆนะครับ สวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีร่องรอยความเก่าคราบกรุต่างๆนะครับตามทรงตามซอกนะพี่นะ นี่นะครับนี่ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาเลยพี่องค์นี้สวยมากนะครับเนื้อเก่าจัดนะพี่นะเนื้อเก่าจัดเลยนะครับนี่มีพวกแร่ดอกมะขามต่างๆนะครับ ทั่วองค์พระนะครับคราบกรุต่างๆนะครับชัดเจนดีนะพี่นะเอา500บาทนะครับสำหรับนางพญาองค์นี้นะครับ ขอ500บาทนะเข่าตรงรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13นะครับจะเป็นพระกิ่งปาวเรศนะครับพี่องค์นี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า อันนี้ไม่ขอไม่การันตีนะครับนี่เห็นไหมแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็น มีตุ่มๆแบบนี้นะครับจะบ่งบอกเลยพี่เป็นวัดบวรนะครับแล้วเขียนร5นะครับด้านใต้ฐานเป็นเหมือน ก้นถ้วยนะครับเป็นเหมือนก้นถ้วยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับกริ่งดังๆนะครับ กริ่งดังๆแบบนี้เลยพี่แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่นะครับดูเม็ดพระศกนะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะครับ นี่นะพี่นะเนี่ยดูเม็ดบงเม็ดบัวนะครับ สวยงามนะพี่นะ สวยงามนะครับพี่นี่เห็นไหม ดูนะครับเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับสำหรับพระกิ่งปวเรศนะครับวัดบวรวรวิหารนะครับนี่ดูโค้ดนะครับเป็นโค้ดเม็ดงาแบบนี้นะครับ แล้วดูด้านใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหมกริ่งดังนะครับ องค์นี้กริ่งดังนะครับแต่ไม่ได้ดังแบบว่ากังวานนะครับพระสวยนะครับนี่สวยนะครับนี่ดูนะครับเขาตกแต่งองค์พระมาแล้วนะครับช่างเนี่ยเขาจะ สมมุติว่าหล่อมาเนี่ยพระยังไม่สวยนะครับแล้วช่างเขาจะเกาผิวนะครับแต่งตามซอกจีวรเม็ดบงเม็ดบัวเนี่ย ต่างๆให้คมชัดสวยงามนะครับก็องค์นี้เอา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็ถือว่าโชคดีของพี่ๆไปนะ ต่อมารายการที่ 14 นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเข่ากว้างหลังเต็มนะครับของหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่ากว้างนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับลงไปก็2รอบแล้วพี่แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าองค์นี้สวยแล้วก็อยากให้พี่ๆเนี่ยได้เช่าหากันจริงๆนะครับผมเอา600บาทนะครับวันนี้ผมเอา600บาทราคาเสมอตัวนะครับ ราคาเสมอตัวนะครับราคานี้นะครับขอย้ำเลยนะครับพี่แล้วดูนะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่เดิมนะครับเดิมนะครับนี่เห็นไหม ดูตัวยันต่างๆนะครับนี่ใบหน้าใบตาต่างๆนะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะครับสำหรับ รูปหล่อนะครับพิมพ์ <coughs> เข่ากว้างหลังเต็มนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเอา600 บาทนะครับ600 บาทรายการที่14ต่อมารายการที่15นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพระสวยนะครับเนื้อเก่าๆหนึกๆนะครับเห็นไหม แล้วดูร่องรอยนะครับเห็นไหม นี่นะพี่นะ ร่องรอยนะครับเขาเรียกว่าร่องรอยการกดพิมพ์นะครับความหนึกความเก่า ความสวยงามนะครับองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระที่สวยงามชัดเจนนะครับเป็นพระที่สวยงามชัดเจนนะเห็นไหมดูเนื้อนะพี่เป็นหนึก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 แบบนี้เลยนะพี่นะ หนึกหนึกแบบนี้เลยพี่ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหมบริเวณด้านหน้านะครับเนื้อเนี่ยเน่าๆเลยพี่เนื้อเนี่ยเน่าๆแบบนี้เลยนะครับมวลสารจัดนะครับ องค์นี้เนื้อเน่ามวลสารจัดนะครับนี่เห็นไหม พระเกศทะลุซุ้มนะมีสึกๆกร่อนๆหน่อยนะพี่นะก็เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันไปนะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทองค์นี้สวยมากนะครับรายการที่15ต่อมารายการที่16นะครับจะเป็นรูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้นะครับพี่องค์พระเนี่ยเป็นพระปั๊มเนื้อทองเหลืองนะครับแบบนี้นะครับคอตึงๆนะครับเนี่ยถ้าดูเนี่ยผมดูเป็นพิมพ์ A เลยนะ ผมดูเป็นพิมพ์ A เลยนะครับแล้วดูด้านข้างนะครับ มีร่องรอยการตกแต่งแทงตะไบแบบนี้นะครับนี่รอยปั๊มคูดนะครับการตัดนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลือง ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับองค์นี้เนี่ยเอา เอาเท่าไหร่เอา350 บาทแล้วกัน ด้านใต้ฐานมีรอยจานเก่านะครับเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเอา350 บาทนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอันนี้เลี่ยมจับขอบนะครับจับขอบทองแดงเก่าโบราณนะครับเปิดหน้าเปิดหลังแล้วดูร่องรอยการเลี่ยมการใช้นะพี่นะเก่าๆนะพี่นะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลังยัน5นะครับน่าจะเป็นหลังยัน5นะครับแล้วพระเนี่ยสวยนะพี่นะ แล้วพระเนี่ยสวยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับดูนะครับเดิมๆนะพี่นะสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดูนะครับ โอ้โหคมชัดนะครับอักขระรอยลายยันการปั๊มนะครับพี่เห็นไหม เดิมๆนะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะครับนี่ ดูตัวตัดนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น หลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่เห็นไหมสวยๆนะครับ สวยเก่าแบบนี้เลยพี่เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการที่17นะครับต่อมารายการที่18นะครับเป็นพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดขอบกระบอกนะครับหลังยันนะครับ สวยๆนะครับเหรียญนี้สวยเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม เหรียญนี้สวยเหมือนกันนะครับนี่แล้วดูนะครับเห็นไหม ห่วงเชื่อมนะครับขอบเนี่ยเป็นขอบกระบอกนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมห่วงเชื่อมแบบนี้เลยพี่ ดูนะครับ เดิมๆนะครับพระปฏิมากรนะครับมงคล บพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับพี่ศรีอยุธยานะครับ นี่เหรียญนี้เอา600 บาทนะครับ600 บาทรายการที่18นะพี่นะ ต่อมารายการที่19นะครับอันนี้เขาเรียกกีบบัวหลวงปู่บุญไหมเขาเรียกกีบบัวหลวงปู่บุญไหมพี่วัดกลางบางแก้วเนื้อผงยาจินดามณีนะเอา350 บาทมีลงทองเก่านะพี่ องค์นี้มีลงทองเก่าแล้วเนื้อเก่านะครับ นี่ฝากพี่ๆพิจารณานะครับนี่มี การจานเปียกเป็นยันเถาะนะครับนี่เห็นไหมแต่น่าจะโดนคราบทองปิดนะครับ องค์พระเก่าสวยนะครับชัดเจนดีนะครับเอา350 บาทนะครับเอา350 บาทนะครับบางองค์ถูกบางองค์แพงก็ว่ากันไปด้วยในเรื่องของราคาต้นทุนนะครับทุกรายการเนี่ยไม่ได้แบบว่า เสกสรรปั้นเนรมิตขึ้นมาได้นะพี่นะ ต่อมารายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับ ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรี แล้วดูเหรียญนะครับนี่เห็นไหม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญที่สวยครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆยันเยินคมชัดดีนะยันเยินคมชัดดีนะนี่ ดูนะครับ โอ้ย แล้วดูนะครับพี่เห็นไหม นี่นะครับ ดูอักขระรอยลายยันการปั๊มต่างๆนะครับเหรียญสวยคมชัดเจนนะเหรียญนี้เอา400บาทนะครับเอา400บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับขอ400รายการที่20ต่อมารายการที่21นะครับเป็นเหรียญพระครูทองสุขนะครับอินทโชโตนะพี่นะเป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตเลี่ยมเงินหนาๆนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับวัดตโนดหลวงนะครับวัดตโนดหลวง2492นะครับ แล้วดูนะพี่นะนี่เดิมๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่2492นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับเหรียญสวยงามชัดเจนดีนะครับนี่ดูอักขระรอยลายยันนะครับตัวเหรียญการปั๊มกระลงกระไหลนะครับให้พิจารณากันให้แบบว่า ทุกพื้นที่ทุกๆตารางสเกลของเหรียญนะครับเห็นไหมจะปลายจมูกเนี่ยไม่มีแด่นไม่มีเปิดเลยนะพี่นะไม่มีลอกนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบเงินรถถังนะพี่ ต่อมารายการที่22นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆนะครับ ดูนะพี่นะเนี่ยเนื้อเก่าๆแกร่งๆนะครับ เนื้อเนี่ยออกโซนตุบตับนะพี่นะเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อตุบตับนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม โหเนื้อตุบตับสวยงามนะครับ เนื้อตุบตับสวยงามนะครับแล้วดูนะครับนี่ เม็ดมวลสารต่างๆนะครับ เดิมๆพี่เดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับPPFC นะครับ องค์นี้ขออนุญาตแบ่งปัน PPFC นะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่22นะครับต่อมารายการที่23นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเลี่ยมจับขอบนะครับนี่จับขอบทองแดงเก่านะครับสภาพผ่านการใช้นะครับอันนี้ก็ เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเอา700 บาทนะครับ เห็นไหมดูการจับขอบด้วยเป็นจับขอบเก่าทองแดงนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะครับ ความสวยความเดิมนะพี่นะ2482นะครับ2482แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม โหชัดเจนดีนะครับ ชัดเจนดีนะพี่นะแล้วดูขอบนะครับขอบเหรียญเป็นขอบกระบอกนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับนี่ สวยเก่านะครับเอา700 บาทนะครับ700 บาท ต่อมารายการที่24นะครับเป็นพระกิ่งนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่องค์นี้เป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่แล้วดูโค้ดนะครับอันนี้เป็นโค้ดตัวนะนะครับชัดเจนนะพี่นะเป็นที่อื่นไม่ได้นะครับ เป็นที่อื่นไม่ได้นะครับแล้วดู ร่องรอยเม็ดประคงเม็ดประคำนะครับเห็นไหม เม็ดพระศกต่างๆนะครับ ถือว่าคมชัดนะครับ แล้วดูจมูกนะพี่นะเนี่ยจมูกโด่งๆแบบนี้เลยพี่จมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับก็ แบ่งปันพี่ๆ FC ครับนี่ดูตามซอกนะครับ ดูตามซอกนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เม็ดบงเม็ดบัวนะครับ ตามซอกด้านใต้ฐานมีเจาะรูอุดกริ่งนะครับ กริ่งดังนะครับ องค์นี้ขอแบ่งปัน500 บาทนะครับ500 บาทนะครับสำหรับพระกิ่ง หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับเนื้อนวะนะครับ500รายการที่24ต่อมารายการที่25นะครับเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับหลังตะกรุด3ดอกนะครับเอา350 บาทนะครับเอา350 บาทนะครับหลังเนี่ยมีตะกรุดแล้วก็มีรอยจานแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะพี่นะ บานนี้สวยๆเดิมๆนะพี่ชัดเจนดีนะครับ ชัดเจนดีนะครับนี่เห็นไหม ปึกเลยพี่องค์นี้นี่ปึกเลยนะครับก็ขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับเอา400 บาทนะครับเอ้ย350ต่อมารายการที่26นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่านะครับรายการที่26เป็นเหรียญที่ระลึกงานบรรจุอัฐิท่านพ่อสุนนะครับ ปี80นะครับ2480นะครับ น่าจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญนี้อยู่จังหวัดไหนเหมือนกันนะพี่นะแต่เห็นพศเก่าๆนะพี่แล้วดูตัวตัดขอบเหรียญเนี่ยมันเป็นพระแท้นะพี่นะแบบนี้เป็นพระแท้นะครับ แต่จะอยู่จังหวัดไหนเล่นหากันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะพี่นะแต่เห็นขอบเหรียญแล้วก็ตัวหนังสือพศเนี่ยเป็นเหรียญเก่าก็จัดให้พี่ๆนะครับจัดให้พี่ๆนะครับเอา300นะครับเอา300นะครับรายการที่26ต่อมารายการที่27นะครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดนะครับนี่เลี่ยมจับขอบเงินนะพี่นะอันนี้เป็นปากน้ำนะครับเป็นปากน้ำรุ่นแรกนะครับนี่มีเคลือบแล็กนะครับมีเคลือบแล็กบางๆแบบนี้นะครับ มีแล็กบางๆนะครับ ดูนะพี่นะสวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับองค์นี้นะครับ เดิมๆเลยพี่แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับ เห็นไหม ปึกเลยนะปึกเลยนะแล้วดูนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับเอาไป1,600 บาทนะครับเอา 1,600 บาทนะครับสำหรับปากน้ำนะครับรุ่นแรกลงแล็กนะครับหลังยันลึกนะครับพี่หลังยันลึกนะครับ800 เอ้ย 1,600 บาทนะครับต่อมารายการที่ 27นะครับ27เนี่ยเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพี่เห็นไหมดูรอยการตัดชิดซุ้มขอบเส้นนะครับเนื้อหาเก่าหนึกนุ่มนะครับหลังเป็นหลังกระดานนะครับด้านหลังเป็นหลังกระดานแบบนี้นะพี่นะนี่แล้วดูนะผม ส่องให้ดูนะครับอันนี้จะแบบว่าโฟกัสแบบไปที่ลึกๆนะครับที่ส่วนของมวลสารเลยพี่เห็นไหมเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม นี่นะพี่นะเนื้อหนึกๆนะครับเนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับเห็นไหมสวยงามนะครับสวยงามนะครับพี่เดิมๆเลยพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับก็จัดให้พี่ๆ FC นะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับ400บาท ต่อมารายการที่29นะครับ29เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมดำมีรอยจานนะครับแล้วดูนะพี่นะ ดูนะครับนี่โค้ดนะครับตอกคมชัดนะครับ จังหวัดนครราชสีมาปี 2517 เหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับแต่โดยรวมเนี่ย 80% นะครับ 80% ก็พี่ๆ FC ท่านไหนนะครับกำลัง อยากได้หรือว่า สนใจนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้โดยด่วนนะพี่นะเอา500บาทนะครับเอา500บาท ต่อมารายการที่30นะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้เนี่ยเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพระเกศทะลุซุ้มนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มแบบนี้เลยพี่ นะครับสวยงามชัดเจนดีนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆเลยพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับนี่เห็นไหม โอ้โหสวยนะครับสวยมากนะครับเนื้อหนึกๆนะครับพี่เนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ สวยงามดีนะพี่นะสวยงามดีนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่พิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้เอาไป400บาทนะครับ400บาท ต่อมารายการที่31นะครับจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับอันนี้เป็นเหรียญ กะไหล่ทองนะครับหรือว่าเปียกทองนั่นเองนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเอา400นะครับ400กะไหล่ทองนะพี่นะ400กะไหล่ทองแบบนี้เลยนะครับ ปี2507นะครับ2507นะครับ เนี่ยแล้วกระไหล่เขาบางๆนะครับไม่ได้แบบกระไหล่หนาแล้ว พระเนี่ยสมบูรณ์มากนะเห็นไหมไม่มีเปิดนะแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับน่าจะเป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับพี่สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้นะครับเอา400บาทนะครับ ต่อมาเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเอา400บาทเหมือนกันนะครับนี่ เก่านะครับเหรียญเก่าเลยพี่ห่วงเชื่อมนะครับหลังเนี่ยเป็นหลังเรียบๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับพี่ เห็นไหม เดิมๆนะครับนี่ขอบเป็นขอบกระบอกนะครับ ดูหน้าตานะครับ การใช้ในคราบขี้เหงื่อยังติดตามซอกเหรียญอยู่เลยนะพี่นะ ขี้เหงื่อยังติดตามซอกเหรียญอยู่เลยพี่เห็นไหมสวยนะครับเหรียญนี้เอา 400 บาทนะครับ400 บาท ต่อมารายการที่ 33 นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เอา 400 บาทเหมือนกันนะพี่ เอา 400 บาทนะครับนี่ดูกระแสโลหะความเก่าขี้เบ้าตามซอกนะครับ เห็นไหมเดิมๆพี่ องค์นี้เดิมๆนะครับนี่เห็นไหมดูตามซอกนะครับ ใบหน้าใบตานะครับ ติดชัดเจนนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่ เดิมๆพี่เดิมๆนะครับนี่เห็นไหม โหดูเนื้อกระแสโลหะนะครับนี่แบบทองดอกบวบนะพี่นะทองดอกบวบนะครับนี่เห็นไหม และดูด้านใต้ฐานนะครับเป็นรอยช่อเอ้ยเป็นรอยเดือดนะครับเป็นรอยเดือดนะครับ วรรณะผิวเนื้อออกทองดอกบวบนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับขออนุญาตแบ่งปันนะเอาไป 400 บาทนะครับ400 บาท ต่อมารายการสุดท้ายนะครับจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้เป็นดินเก่านะพี่นะเนื้อเก่าแก่งนะครับแร่ดอกมะขามแดงๆพี่ แร่ดอกมะขามแดงๆนะครับลอยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมพี่ สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ องค์นี้ก็เดิมๆนะพี่นะ เดิมๆสวยๆนะครับนี่ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เก่าสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับสำหรับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เดิมๆสวยๆใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพี่ก็ดูตามซอกนะครับเห็นไหม ก็รายการนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอา 350นะครับลีลาเม็ดขนุนตรงนี้เอา 350สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอพระเครื่องนะครับก็ 34 รายการนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ